นีน่าที่ทุกคนรู้จักค่ะ ต้องบอกว่าพาสามีฝรั่งย้ายมาอยู่บ้านริมน้ำแคว เปิดภาพของนีน่าและสามีพิธีกรสาวมากความสามารถหลังจากห่างหายจากวงการบันเทิงไป ต้องบอกว่าหลังจากที่ห่างหายจากการทำหน้าที่พิธีกรพิธีกรไปเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเขาสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ทำงานมามากกว่า สิบสี่ ปี แล้วก็ไม่ค่อยได้รับงานในวงการ ส่วนตัวรู้สึกเหนื่อย เราทำมาเยอะแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีด้วย มันเลยเป็นปัญหาในการทำงาน โดยเจ้าตัวแต่งงานนะคะกับ แฟนหนุ่มเป็นหนุ่มใหญ่นักแต่งเพลงของชาวอังกฤษในวัย สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ หลังจากคบหาดูใจกันมาได้ สี่ ปี ด้านของเธอนั้นก็วางแผนครอบครัวหลังแต่งงานว่าเรื่องงานบ้านนั้นอาจจะไม่เก่งก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติไป ส่วนงานพิธีกรอาจจะเยอะกว่าเดิมก็เป็นได้เพราะเจ้าบ่าวสนับสนุนเต็มที่คอยให้กำลังใจเสมอ นีน่าก็แอบขอไว้ว่าอยากให้คนที่เข้าใจในสิ่งที่เราทำอันนี้ก็เหมือนพระเจ้าส่งเขามาให้ เพราะเขาเข้าใจนีน่าจริงๆเนี่ยผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากนี้มีลูกกันเลยไหม นีน่าเผยว่าเรื่องมีลูกก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป จะมาเมื่อไหร่ก็มา นีน่ากล่าวว่านี้ค่ะคือเวลาทะเลาะกันเนี่ยก็พูดเลยนะ ฉันเนี่ยไม่พอใจแบบนี้แบบนั้น พูดจบแล้วยังโกรธกันอยู่ เราก็ถอยออกมาก่อน แต่ไม่เกินข้ามวัน เราก็จะพูดกับเขาว่าทะเลาะกันจบแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเถอะ ไปง้อส่วนมากเนี่ยเราง้อเขาแต่เขาเนี่ยง้อง่าย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ